จับออกมามาตัดทีละ แข็ง นี่หน่อใหญ่ๆมาหาหน่อไม้มื้อนี้บ่าวกึมมีหมู่มานำ
มาตัดปลาย
<laughs> วันหยุดครับวันอาทิตย์ วันอาทิตย์สาวโรงงานมาหาหน่อไม้นำ ใช่ล่ะเพิ่งไหนบุล่ะ มิทลี โอ้ <laughs>
กำลังสับ
ที่ได้กระสอบหนึงคือเก่าละมันฝนตกครับเปียกบัด มาเกิมเลยว่าได้ทายบ่ค่อยได้ทายฝนเอื้อนก็เลยทายนี่แหละครับ ตกตกห้าม มาหางวดนี้ มาเกิมเทศไอ้ คลิปน้องไม่ชมหน้าเนาะครับเนาะมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นว่า เฮ็ดไอ้ ไอ้เฮ็ดคลิปน้องไม่ชมให้เบิ่งแนวท่านว่า พอดีเดี๋ยวบ่าวกึม หาหน่อไม้แล้วก็ กลับไปบ้านสิไปปอกไปเฮ็ดคลิปหน่อไม้ชมให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าอันที่หาไปมันแต่ละงวดบ่าวกึมก็ย่ำเบิ่งแล้วก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งถ่ายได้ตอนหา กลับไป ที่หนึ่งไว้เนาะครับเนาะ ได้บ่เย็นทั้งหุ่นมีซีรีล้อมๆ
ไฟยุ้มหัว
ธรรมดาละ
ตัวไฟยุ้มหัวอยู่
ธรรมดาละเข้าไป
นี่นอไตนะนอน
หาขึ้นไปนี้กล้วยเป็นรถพอดีแล้ว
โอ้ ใช้นอไตได้ไหม ไม่ทางกันเลย
เจ้าโมงแล้วก็
จ้ะ
ให้เบโทรนำบ่ เราบอกแปะโทรนำ
โอ้เปียก
อีกเครื่องกระสอบอยู่พุ่นครับอยู่รถพุ่น เทไปพุ่น อันนี้
เบรกคือสิบ่ไหวดอกมัน
มาคือมาหาอีกฝั่งหนึ่งกะ
ไก่โพด
กะว่าที่หาให้ได้จักกระสอบหนึ่งกันละ เทื่อละกระสอบกระสอบเนาะครับเนาะสอบปุ๋ยมัดปากกันละ หาไปมันก็ได้ไปเนาะใหม่มีอยู่ตลอดละ ชุ ขอมัน ขอย่ำนมโสม หยอดหยอดไปปลายมันเท่ากัน หนึ่งเฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้
เอาไปเฮ็ดไว้บ่คิดเจ
ไปเขาตั้งไหนนี่ ออกนอกบ่
อืม อืม
ไป
อืม
น่ะที่ไหนน่ะ เนี่ยเห็นอยู่หั่น นอนหนึ่ง หลายนอนอยู่จังละ
โอ้มันหลายคักแท้ก่อน
อืมสามนอ สองนอสามนอ
โอ้เฮ็ดนั่งน่ะ
ผักน้ำใดพ่อลวกว่าละผักน้ำ
คน
ฮะ
พอ
ผักน้ำได้หลายปานไหน
เก็บส่วนกันดีนะ
แข็งแท้
ค่าต่อใหม่
มันกระแดงวะ
ต่อไม้มันเกิดทาง
ไม่รู้บ่
อืม ไม่ใช่
โอ้หมดหมดตุน หมดหมดหมด
อยากให้ยิ้มเลย เอามาเบิดแล้วบ่ เอาแล้วอันนั้นอีหยังน่ะ
น้อยเหี่ยวมัน เป็นบ้าแต่น้ำหน่อไม้เด้อว่ากึมนี่เด้อ กลับมาบ้านฝนบ่ตก อยู่ในป่าหน่อไม้ฝนห้ำ เออ มีเตือนแล้วก็สอบ นี่ครับหน่อไม้ สวัสดีครับ channel ไม่ไรสไตล์ครับผมพบกับผมบ่าวกึมครับ วันนี้บ่าวกึมสิมาเฮ็ด วิธีเฮ็ดหน่อไม้อัดถุงหรือว่าหน่อไม้แพ็กถุงสูตรต้มครับ ก็สิเฮ็ดสูตรต้มบ่แม่นหยังดอกหมอซึ่งก้นหัวบ่มีแนวปลาครับผม มาบ่เป็นหยัง เฮ็ดสูตรต้มก็ได้ เฮาเอาใส่ ไอ้ใส่น้ำแล้วก็เอาหน่อไม้ใส่ แล้วยกมาตั้งโลดก็ได้ครับหรือว่าสิรอให้น้ำเดือดแล้วใส่หน่อไม้ค่อยใส่หน่อไม้ครึ่งสีก็ได้แล้วแต่บ่เป็นหยังครับคือกัน เด้อมาคือมันหน่อไม้ใส่ก่อนบ่เบิดดอกครับสิต้มจักสองเทื่อ ที่แรกบ่าวกึมว่าสิเฮ็ด คลิป เฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะครับเนาะ เพราะว่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่า อยากเห็นวิธีเฮ็ดหน่อไม้ส้มมาหน้าว่าซั่นเพิ่นว่า บ่าวกึมก็เลยว่า บ่าวกึมก็เลยไปหาหน่อไม้ใหม่ มามื้อนี้ล่ะว่าสิเฮ็ดคลิปหน่อไม้ส้มล่ะครับแต่ว่ามัน มันค่ำเนาะครับเนาะเพื่อสิ แกะแล้วก็ปอก เพื่อสิย่ำอีกแต่ว่าตัวนี้ปอกแล้วแล้วหนึ่งหนึ่งหรือว่าต้มนี่มันสิง่ายกว่าเนาะครับเนาะ เอาเป็นว่ากระสั่นมื้อนี้บ่าวกึมสิเฮ็ดคลิปวิธีเฮ็ดหน่อไม้อัดถุง หรือว่าหน่อไม้แพ็กถุงสูตรต้มเนาะครับเนาะให้พี่น้องท่านผู้ชมเฮาเบิ่งก่อน มื้ออื่นบ่าวกึมค่อยสิเฮ็ด คลิปวิธีเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็แล้วกันเนาะครับเนาะ ประมาณยี่สิบสามสิบนาทีแล้วครับต้ม คล้ายๆหนึ่งนั่นละรอเวลาครับผม พอเราได้ครับนี่ ได้แล้วละสามสิบนาทีแล้ว นี่ครับ เหลืองประมาณนี้ครับ ทานก่อนพอดีเดี๋ยวบ่าวกึมเอา รอดแรกนี่ออกแล้วก็ สิเพิ่มทานจักหน่อยต้มหม้อที่สองครับน้ำเขาบ่ต้องเปลี่ยนนะครับเด้อเอาน้ำเก่านี่แหละ เพราะว่าหน่อไม้อัดถุงหน่อไม้แพ็กถุงนี่เวลาเอากินเขาก็ต้องต้มอีกคือเก่าครับบ่ต้มบ่ได้เด้บ่แม่นเอาไปกินโลดเด้ มันสิขมครับ เวลาเราเทศกินก็เอาไปต้มอีกเทื่อนึงครับผม ต้มให้เพิ่นจืดเพราะว่าอันนี้เป็นวิธีถนอมเก็บรักษาไว้ให้ให้กินได้โดนๆซื่อเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่เกินมาออกกันเด้อ อีก นอนหน่อยๆ เอาซ่อนใส่ไว้ เพราะว่าน้ำหนักอันขึ้นขาดเนาะครับเนาะไอ้นี่ เกินเนี่ย
ค่ะ
ที่ห้องจะสั่งเนี่ยมันขาดน้ำหนักก็เลยขาดมากึมก็เลยเอาซ่อนใส่ เฮ็ดถุงละประมาณครึ่งโลครึ่งโลแหละครับ นอนน้อยๆอีกนั่นน่ะนั่นน่ะ
หน่อย
ต้มกะ สามสิบนาทีแหละครับ ประมาณนั้นใหญ่เกินนั้นที่พอดีครับนี่เหลืองอลาม แพ็คก็คือเก่าแหละครับ ซีนระบบน้ำ พอแล้วกับจุ่มแพ็คกดแล้ว
หน่อไม้หน่อไม
อัน้นี้ แพ็คซีนระบบน้ำแล้วก็มาเพิ่มกะทิซ่อนอีกถุงหนึ่งคือเก่าครับ ไปเส้นได้มัน
จะมี
กระบิน
ฝนตก
เห็นหูไหม ที่มืดๆเนี่ยเกี่ยวกับแป้งขึ้นมาตั้งเท่านี้ก็สิเกะกะเนาะครับเนาะพอเห็นหน้าเห็นตาอีกอะ
บ่เหลียว
เกะกะวิสัยทัศน์
อยู่บนป่าแล้วทำไมครับ
โอ้ยมันสิเบิดเป็นเนาะใหม่หลายคือหยังนี่ หมอสองเบาขึ้นหมอต้มแล้วครับ รอรอเวลาละ
มีคนหาม
ที่ได้อยู่ได้
โอ้บ่อึดคนหา
สิบถุงเลย โอ้ยก็คนหมานเนาะ
บ่อึดคนหา เขาอยู่เบิดมื้อ
เอาไปหาเว้ย
ที่แรกเบากึมว่าที่เฮ็ด คลิป วิธีเฮ็ดหน่อไม้ส้มด้วยครับ ตามคำขอ เอฟ ซี ท่านผู้ชมเพิ่นขอมา แต่ที่นี่มันบ่ทันเนาะครับเนาะหน่อไม้บ่ทันได้ย่ำตัวนี้มันสิเฮ็ดได้เร็วกว่าเพราะว่าหน่อไม้เฮาปอกแล้วเนาะครับเนาะแล้วก็ต้ม เบิ่งคลิปนี้ไปก่อนแล้วคลิป
ว้าย
คลิปไปยังล่ะ
ลงดินเลย
ว้ายเอาไปล้างแล้วใส่หม้อต้มไหมบ่ไปยังแค่ตัวนั้นไปก่อนตัวนั้นยิบไป เฮ็ดคลิปเฮ็ด หน่อไม้ส้ม ไปล่ะ วิธีเฮ็ดหน่อไม้ส้มสูตรบ่ต้องใส่น้ำเศร้าเขาครับผม เดี๋ยวมืออื่นนี่ล่ะ มืออื่นจักมืออื่นมือไหนล่ะที่เป็นมืออื่นนี่ล่ะเนาะครับเนาะ ก็คือที่เฮ็ดคลิป หน่อไม้ส้มล่ะครับ เห็นบ่ นี่ครับ สวยงามครับผม วางไว้ก่อน
อืมลง
หนึ่งถุง
ลงไป
ใส่ ใส่หน่อยว่ามี พอดีเป๊ะเลยเด็กพอละ พอพอพอแล้วอ่ะ เนี่ยก็ สิบถุงสองสามสี่ห้า โอ้หมอแม่เว้ย เออแม่นหนึ่งสองสามสี่ห้าในหมออีก
โอ้หมอน
นี่ก็ประมาณหาถุงเนาะครับเนาะที่ได้อยู่สิบถุงครับ อันที่อยู่คุณกับ ผู้เฒ่ากำลังย่ำอยู่พุ่น ยาซอยกับแม่ยายปัด กำลังย่ำครับบ้าครึ่งก๋วยเตี๋ยวตัวนั้นละเฮ็ดคลิป วิธีเฮ็ดหน่อไม้ส้ม สูตรบ่ต้องใส่น้ำเศร้าเขาเนาะ มันมีสูตรใส่น้ำเศร้าเขากับบ่ต้องใส่น้ำเศร้าเขาอะไรครับใส่น้ำฝนน้ำหยังเขา ไม่พุ่นละมื้อนี้ก็เบิ่ง วิธี เฮ็ดหน่อไม้อัดถุงสูตรต้มเนาะครับเนาะ บ่ยากคือกันคือเก่าล่ะ เก็บรักษาได้โดนคือกันครับ ลูกกินข้าวแล้วบ่
ฮะ
บ่ลืมกินข้าวแล้วบ่
เห็นไหม
แนวกินแรงมื้อนี้บ่าวกึม <coughs> ได้ นี่แหละครับแนวไปหามานี่ละ ต้มหน่อไม้ แน่แล้วก็ ลวกผักน้ำ แล้วการ พอดีลวกยอดผักอื้อ ตำแจ่วปลาร้าครับผม แนวกินแรงบ่มีหยังดอก ก็แนวหามานี่แหละ <laughs> นะครับเนาะแซ่บอยู่ดอกกินแจ่วปลาร้า มาหน่อยจากถุงหนึ่งเดี๋ยวจะบอกล่าท่านผู้ชมมันไปซะคลิปนี้ สามถุง สามสี่ห้าโอ้ที่ได้อยู่ในหมออีกได้ดอกสิบถุง มาพ่อหรอวะหมอทำไม
มือได้น้ำเดียวหนึง
บ่ มาเปลี่ยนน้ำบ่
เดี๋ยวนะเนาะ
เปลี่ยนยัง
ยังเดี๋ยว
มันทานหมดแล้วดิ
ไม่ปืนออก
เอาอันนั้นเอาคุณมาโอ้ตกใส่น้ำบ่ เอาไปใส่หม้อเลยหม้อเดือดเย็น
เฮ็ดสุดอันนั้น เฮ็ดอันไม่รอดเลยสิข้าวเสียใส่ไว้ให้
เวลาได้คอยเอง
โอ้ย เศร้าอีกเด้อตัวตี เศร้าไว้แล้วก็ข้าไปกระมังเลยจะหาอันหมอใส่
เดี๋ยวเอาลงให้นั่นซื้อ
ใส่หา ใส่เสื้อ
ขาดเสื้อซื้อดอก พักหนึ่งก็ออกมาโหลด
ต้มใหม่เหมือนกัน
สามถุงสี่ถุงได้ดอกห้าถุงเหลืออีก ถุงนี้ได้ดอกสิบถุงครับ นี่ครับ
ได้น้ำเดียวนึงดีก็เศร้าผม
ที่มีบ้าวกึมสีล่าทำนี้นะครับเด้ออย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึมนะครับ กดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึมครับผม คลิปนี้ลาไปท่านนี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
พี่ว่าไปซื้อน้ำแข็งให้จะข้าว บ้านปะโนบ่มีไปบ้าน
แกงข้าวเบิร์ดยังเลย
โอ้
มีอยู่
รถมาทั้งทีแม่ ต้องหมดเช็คกันละ